อันนั้นเด้อ มึงมีแต่ละเม็ดอยู่บะ และจังซื่อ เดี๋ยวเราฟังเล็กเด้อ
อะไรโทรศัพท์ผัดมาบาดนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สร้างของแน่ มาส่งอยู่บ่ครับ
ครับ
อันสร้างอัน อิฐพันก่อนนะครับ
อะไร
ปูนก็10 สอบ
อะไร ว่าไปเลย
เหล็กสองหุ่น10 เซน ลวดเสริมกล้องหนึ่ง ใบตัด
ว่าไปเลย เออว่าไปเอาว่าไป
เหล็ก10 เซน
เออบักห่านี่กูขายก้อยขายก๋วยเตี๋ยวมึงแล้วมาสร้างอิฐสร้างปูนน้ำกูบัดซ่าน โอ้ เนาะ
โอ้โทรผิด โทรผิดครับโทรผิด
มีเป็นเพอมีเป็นเพอ เอาก้อยจักถุงบ่ครับ อะไรว่างแล้วก็ยังเฮกูเว้าผู้เดียวอยู่บักอันนี้โอ้เนาะ